ทีเนี้ยมันมีข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้ในเรื่องของการกระจายความเสี่ยง บางคนบอกว่าฉันซื้อหุ้น สี่ห้า ตัว สิบ ตัวกระจายความเสี่ยงมาก แต่มันกระจายความเสี่ยงไปที่เดิม ยังไงใช่ไหมบางคนครับบอกว่าผมซื้อ อี ที เอฟ สาม ตัวเลย ผมกระจายความเสี่ยงมาก ไปซื้อ คิว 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 ที่เป็น NASDAQ ร้อย แล้วก็ไปซื้อ วี จี ที ที่เป็นกองเทคโนโลยีของ Vanguard แล้วก็ไปซื้อ tfex ซึ่งก็เป็นกองหุ้น tech เหมือนกัน มันก็มีแต่หุ้น tech ทั้งนั้น แล้วพวก อี ที เอฟ พวกนี้ก็จะมีหุ้นใหญ่ๆ อย่างเช่นเอ่อ Apple Microsoft Nvidia เต็มไปหมด แล้วถ้าเกิดบังเอิญ สาม เจ้านี้แตกบูมขึ้นมา พอร์ตเราก็เละไปหมดต่อให้เราซื้อ สาม ตัวก็ตาม ซึ่งการกระจายความเสี่ยงที่มันน่าสนใจกว่าก็คือ การซื้อของอะไรที่ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นแบบแรกนะครับ การกระจายสินทรัพย์ เช่น การมีคันเร่งอย่างหุ้น มีเบรกอย่างตราสารหนี้ หรือมีระบบ safety อย่างทองคำไว้ด้วยกัน หรือข้อ สอง คือการกระจายไปยังอุตสาหกรรมที่มันไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเรามีหุ้น tech เราก็มีหุ้นสุขภาพ มีหุ้นการเงิน หรือหุ้นพลังงาน ที่จะ perform ได้ดีต่างกันในเวลาที่มันไม่เหมือนกันนะนะ ซึ่งเราอาจจะเลือกดูหุ้นตาม sector ต่างๆ ว่าหุ้นที่เราลงทุนเนี่ยมันอยู่ในอุตสาหกรรมไหน เวลาเกิดอะไรสักอย่างมันพังขึ้นมา มันจะพังไปพร้อมกันไหม หรือถ้าเป็น อี ที เอฟ อาจจะลองเช็คง่ายๆ อย่างการลองเข้าเว็บไซต์ที่เห็นอยู่นี้ก็ได้ แล้วไปพิมพ์ชื่อ อี ที เอฟ แล้วก็ดูว่ามันมีสัดส่วนของหุ้นที่มัน overlap กัน หรือว่ามันจะบอกกันว่า เฮ้ย ไอ้สองกองทุนเนี้ยมันมีความซับซ้อนกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น ตัวนี้กับตัวนี้มันซับซ้อนกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ หรือบางตัวก็มันซับซ้อนกันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เหมือนกันเด๊ะเนี่ย การกระจายความเสี่ยงไป สอง กองทุนที่มันมีอะไรเหมือนกันอ่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม